สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาดูดวงความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีพฤษภนะคะ เราจะมาดูกันนะคะว่าความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีพฤษภในช่วงของเดือนพฤษภาคมนี้จะเป็นอย่างไรนะคะไพ่ใบแรกนะคะได้ Ace of Swords นะคะ ได้ Page of Swords นะ ได้ The Hermit Four of Pentacles Nine of Pentacles The Wheel of Fortune ของชาวราศีพฤษภนะThree of Pentacles นะคะ Two of Swords Four of Swords Nine of Swords ได้สำรับได้ Ace of Swords นะคะ คือในตรงนี้นะคะ ในความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีพฤษภในช่วงของเดือนพฤษภาคมนี้นั้นนะคะ เรามองเห็นถึงการพยายาม การโฟกัส การยิงเป้าไปสู่จุดมุ่งหมาย นะคะ เหมือนคุณมุ่งมั่นที่จะทำอะไรบางอย่างในความสัมพันธ์นี้ รวมถึงความมุ่งมั่นทะเยอทะยานในชีวิตของคุณ นะคะ แต่คุณนั้นกำลังจะศึกษาเหมือนกับการที่คุณนั้นมุ่งเป้ากำลังจะเพ่งเล็งกำลังเล็งกำลังวางแผนทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง คุณในระหว่างที่คุณนั้นมุ่งเป้าไปในตรงนั้นน่ะ คุณเก็บเกี่ยวประสบการณ์ไปตลอดทาง คุณศึกษารวบรวมเหตุการณ์ต่างๆ ไม่ว่าจะ ผิดพลาด สำเร็จ ล้มเหลวอะไรยังไงในตรงเนี้ย คุณเก็บหมดทุกอย่าง และคุณศึกษา และคุณจะนำสิ่งนั้นมาประดิษฐ์เป็นเหตุการณ์ของคุณ และคุณจะเหมือนเป็นเหตุการณ์ที่กำลังจะบอกกับเราได้ว่าคุณกำลังรวบรวมผู้ประสบสำเร็จ ผู้ประสบความสำเร็จทุกๆท่านมารวมเป็นตัวคุณ พอเรามองเห็นถึง Four of Pentacles กำลังจะ บ่งบอกได้ว่าคุณกำลังโฟกัสถึงการสร้างฐานะ ความมั่นคง ความมั่นคง ถ้าจะเป็นในเรื่องของฐานะในตรงนี้คุณต้องการที่อยากจะ มี การเงินที่มากขึ้น การงานที่มั่นคง ธุรกิจที่ใหญ่โต หรือใหญ่กว่าเดิม คุณคิดการใหญ่ คุณคิดการที่ต้องการที่จะให้ตนเองนั้นเป็นผู้ใหญ่มากกว่านี้ มี อะไรที่มากกว่านี้ มีเงินที่มากกว่านี้ ฐานะที่มากกว่านี้ เนี่ยค่ะ ถ้าหากเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ ก็อยากจะมีครอบครัวที่มั่นคงที่อบอุ่น นะคะ ต้องการที่อยากจะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นชัดเจน แต่ในระหว่างนี้ขอศึกษาก่อน ขอเรียนรู้คุณก่อน ในประมาณนั้นนะคะ ไม่ใช่ คุณกำลังจะบ่งบอกได้ว่าคุณกำลังจะศึกษาคนคนนั้นของคุณนะคะ นะ ว่าเขานั้นเป็นอย่างไร นั่นเองนะคะ และคุณกำลัง จะพิจารณาว่าเรื่องราวเหล่านี้ เหตุการณ์เหล่านี้ คนคนนั้น รักคุณจริงไหม และถ้าเราโฟกัสในเรื่องของความมั่นคง ความชัดเจน ในรูปแบบของความสัมพันธ์ เขาจะสามารถให้กับเราได้ไหม นั่นเอง เพราะตอนนี้คุณกำลังเหมือนกับเป็นสถานการณ์ที่ดูเหมือนกับว่าคุณเล็งและคุณยิงเป้าไปแล้วกับคนคนนี้แหละ คุณคาดหวังคนคนนี้ แต่คุณก็พิจารณาด้วยว่าคนคนนี้จะสามารถ ได้ไหม หรือ ความสามารถของเขาหรือสิ่งที่เขามีในตรงนี้ ใช่หรือไม่ ตรงเป้าหมายที่คุณนั้นตั้งไว้หรือไม่ และเขาและคุณจะสามารถนำพากันและกันไปสู่ในทิศทางที่มั่นคงมั่นคงอย่างที่คุณนั้น ตั้งไว้หรือไม่ นะคะ นั่นเองนะ เหมือนคุณนั้น เล็งเขาก็จริง คนนี้เลยคือคนที่ใช่ แต่คุณก็ไม่ใช่ว่าจะหลงหรือยึดติด คุณจะดูด้วยว่าใช่ไม่ใช่ คุณจะพิจารณาตามเนื้อผ้า ตามสถานการณ์ตามเหตุการณ์นั้นเลยนะคะ ส่วนคนคนนี้นะคะ ก็มีพลังงานที่อาจจะมีความเหมือนกับ1ประสบการณ์น้อย 2อาจจะมีความเป็นเด็กนะ หรืออาจจะโตแล้วแหละ แต่เพียงแค่ความรับผิดชอบยังไม่ค่อยมี หรือมีน้อยมากกว่าคุณ แต่ถามว่าเขาขยันไหม ใช่ เขาขยัน แต่คนคนนี้จำเป็นจะต้องจี้ จะต้องบอก จะต้องสั่ง จะต้องเหมือนกับ โน้มน้าวนะคะ เป็นการโน้มน้าวสั่งการ แต่ว่าไม่ใช่การควบคุม ถ้าหากเป็นการควบคุม เป็นการเหมือนกับสั่งแล้วแบบ เครียด หรือใส่อารมณ์ แล้วก็เหมือนกับ คุณต้องทำ และคุณต้องทำให้ได้ ทำงานนี้ พรุ่งนี้เอามาส่งฉัน ถ้าเป็นการกำหนดอย่างนั้น ไม่ได้ เพราะคุณไม่สามารถควบคุมเขา และเขาก็ไม่ชอบให้คุณนั้นไปควบคุมเขา สิ่งที่ทำได้ก็คือจะต้อง มีหลักหรือกฎ จิตวิทยาที่ดี มีคำพูดที่ดี และทำให้เขาเชื่อมั่นในตัวคุณ ทำให้เขานั้นเชื่อมั่น และพูดอะไรแล้วให้เขานั้นเชื่อคุณ ถ้าหากคนคนนี้ เขาเชื่อคุณแล้ว หรือเขาไว้วางใจคุณแล้ว คุณพูดอะไรไปเขาจะเชื่อคุณ และถ้าคุณพูดอะไรไปแล้วเขาเชื่อคุณทุกอย่างจะง่าย ทุกอย่างจะง่าย ทุกอย่างจะราบรื่นนะ คนคนนี้หัวดื้อนะ หัวรั้นนะ แต่ว่าถ้าหากคุณสามารถควบคุมเขาได้ แต่การควบคุมเนี่ยจะต้องไม่ใช้อารมณ์ จะต้องไม่ทำให้เขานั้นรู้ตัวว่าคุณกำลังควบคุมเขาอยู่ หรือคุณกำลังจะทำอะไร หรือใช้ให้เขานั้นทำอะไรในความสัมพันธ์นี้ หรือในสิ่งที่คุณปรารถนาอยู่ในตอนนี้ ประมาณอารมณ์ว่าอย่าให้เขานั้นเข้าใจว่าคุณกำลังหลอกใช้ อย่าทำให้เขานั้นคิดผิด หรือพยายามอย่าให้เขานั้นคิดลบกับคุณได้ เพราะว่าถ้าคนคนนี้คิดลบนิดหนึ่ง เรื่องราวจะใหญ่บานปลายใหญ่โตเลย เพราะเขาจะทำเรื่องเล็กให้กลายเป็นเรื่องใหญ่ และเขามักจะ เชื่อใจคนแค่วินาทีแรก ถ้าวินาทีแรกคุณไม่สามารถซื้อใจและคุณไม่สามารถที่จะทำให้เขานั้นไว้วางใจได้ เขาจะระแวงคุณไปตลอด อารมณ์ประมาณเหมือนกับว่า ฉันเข้ามา ฉันเห็นคุณ ฉันชอบคุณ แต่คุณไม่สามารถที่จะซื้อใจเราได้ แต่เรายังต้องการคุณอยู่ เขาก็สามารถที่จะอยู่กับคุณ แต่เขาไม่ได้ไว้ใจคุณนะคะ นี่คือในกรณีแรกนะ หรืออาจจะเป็นการที่เหมือนกับ ตัดกันตั้งแต่ยังไม่ได้คบก็มีนะคะ ในความสัมพันธ์นี้นะ คนคนนี้จะเป็นลักษณะนั้น แต่ในความสัมพันธ์นี้ที่เรามองเห็นก็คือ คุณกำลังเรียนรู้เขา และเขาก็กำลังเรียนรู้คุณ ต่างคนอาจจะอยู่ไกลกัน ไม่ได้อยู่ใกล้กัน อาจจะยังไม่ถึงขั้นที่แบบ จะตกลงปรงใจหรือสามารถที่จะมาสร้างความมั่นคงกันได้ในตอนนี้ในเวลานี้ แต่ยังไงแล้วนะคะ จะมีการเปลี่ยนแปลง จะมีการปรับเปลี่ยน และการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงในตรงนี้จะเป็นไปในทิศทางที่ดี และสิ่งที่คุณคาดหวังหรือสิ่งที่คุณนั้นโฟกัสอ่ะ มันจะเป็นขึ้นมา มันจะเป็นจริงขึ้นมา แต่การเป็นจริงในตรงนี้จะค่อยๆเป็น ค่อยๆก่อ ค่อยๆเกิด ค่อยๆร่าง เหมือนกับคุณคิดไว้ว่า คุณจะสร้างร้าน คุณจะเปิดร้าน แต่คุณไม่มั่นใจว่าคุณจะทำได้ไหม คุณเอากระดาษ A4 มา1ใบ และคุณเอาดินสอขึ้นมาร่าง แค่วาดภาพคุณก็มองว่าทำได้แหละ นั่นแหละก็ประสบไปแล้ว1อย่าง และคุณระบายสีลงไปด้วย อ้าว เริ่มเห็นแล้ว นี่ความสัมพันธ์คุณก็เป็นลักษณะอาการเดียวกันกับกระดาษ A4 และดินสอ แล้ววาดภาพลงไปเลย นะ จุดเริ่มต้นคือกระดาษ A4 กับดินสอ กระดาษ A4 นั่นคือสีขาวที่บริสุทธิ์ ที่สามารถที่จะทำให้คุณนั้น วาดอะไรลงไปได้ นั่นก็หมายความว่าคุณนั้นสามารถทำให้เขานั้นเชื่อใจและเขานั้นไว้วางใจคุณ แล้วคุณคือ safe zone พื้นที่ปลอดภัยของเขา และคุณสามารถที่จะ กำหนดทุกสิ่งอย่าง เพื่อที่จะจับมือเขาไปพร้อมๆกัน อย่างมั่นคง แต่ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นก็จะค่อยๆเกิดขึ้นอย่างที่เราบอกนั่นเองนะคะ จนกว่าจะสำเร็จ จนกว่าจากกระดาษดินสอ ระบายสีกลายเป็นมาสร้างจริงตรงนี้ได้นั่นเองเนาะ แต่ว่าในตอนนี้ในระหว่างนี้คุณอาจจะเหมือนกับมีความวิตกกังวล มีความลังเลว่า เอ๊ะ ฉันจะทำได้ไหม แต่สุดท้ายท้ายสุดแล้วคุณจะทำได้นะคะ เพราะคนทั้งสองคนในตรงนี้มีความที่เหมือนกัน มีความเหมือนกันตรงที่ว่า มีความ คาดหวังความมั่นคงเหมือนกัน มีความ ต้องการความสุขสบายในบั้นปลายชีวิตเหมือนกัน และต้องการที่อยากจะ มีความสุข นะคะ มันมีความที่รู้สึกเหมือนกับอยากมีฐานะที่ดี มีความเหมือนกับราบรื่น ราบเรียบ เพียบพร้อม เหมือนกันในตรงนี้นะคะ ก็เลยจะเหมือนกับอีกคนนึงอาจจะดูช้าๆนะคะ คนที่อายุน้อยกว่าอาจจะดูช้า เพราะว่าไม่รู้จะจับจุดตรงไหน จะทำอะไรยังไง แต่คนที่โตกว่าหรือมีวุฒิภาวะ หรือมีประสบการณ์ที่มากกว่าในตรงนี้ จะนำทาง นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วในความรักความสัมพันธ์ในตรงนี้จำเป็นต้องพึ่งพาผู้ที่มีประสบการณ์ หรือผู้ที่รู้ หรือผู้ที่สามารถที่จะมองเห็นอะไรได้ก่อนในตรงนี้นะคะ หรือโตกว่าในตรงนี้ นำทางผู้น้อยหรือคนอายุน้อยในตรงนี้นั่นเองนะคะ นี่คือในความสัมพันธ์ของคุณ แต่ว่ายังไงแล้วในความสัมพันธ์ของชาวราศีพฤษภดูเหมือนจะไม่มีปัญหาอะไรนะคะ ในช่วงของเดือนพฤษภาคมนี้ ดูเหมือนกับเพียงแค่ว่าจะต้องทำความเข้าใจปรับตัวเข้าหากัน ทำทุกสิ่งอย่างให้เขานั้นไว้วางใจเรา ให้เรานั้นสามารถที่จะพูดคุยกับเขาได้อย่างสนิทใจอ่ะ ประมาณนั้น เหมือนกับก่อนหน้านี้เขาอาจจะไม่เห็นด้วยกับคุณอ่ะ เขาอาจจะขัดแย้งคุณ เขาอาจจะคุณทำอะไรให้เขาร่วม เขาไม่ร่วมอะไรอย่างเงี้ย แต่เดือนนี้ดูเหมือนกับเขานั้นจะหันหน้ามาทางคุณ แล้วเขาจะพิจารณาในเหตุการณ์ที่คุณนั้นกำลังพูดคุยกับเขาหรือยื่นข้อเสนอไปในตรงนั้นมากขึ้น และจะมีโอกาสที่เขานั้นจะร่วมมือกับคุณมากขึ้นนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วในตอนนี้ที่เรามองเห็นนั่นก็คือ ตามดังที่เรานั้นได้บรรยายไปเลย ก็คือทำยังไงก็ได้ให้เขานั้น ไว้ใจเรา ถ้าเขาไว้ใจซะแล้วทุกอย่างก็จะง่ายนะคะ ประมาณนั้นนะ นี่คือในความรักความสัมพันธ์เหมือนกัน เพราะก่อนหน้านี้อาจจะระแวงกันมาเยอะ เสียใจกันมามาก หรือไม่ก็อาจจะมีความที่เหมือนกับไม่สนใจอะไรกันเลยในตรงนี้นะคะ อยู่บ้านเดียวกันอยู่ห้องเดียวกันก็หันหลังให้กันอะไรเงี้ย ถึงเวลานอนก็ต่างคนต่างนอนแยกย้ายซ้ายขวาอะไรอย่างนี้ก็ได้นะ แต่ในตอนนี้อาจจะเหมือนกับอยากจะมีส่วนร่วมมากยิ่งขึ้น มองหน้ากันมากขึ้น ทานข้าวโต๊ะเดียวกันมากขึ้น พูดคุยกันมากขึ้น สื่อสารกันมากขึ้น อะไรที่ไม่เคยทำในช่วงของเดือนพฤษภาคมในตรงนี้ เหมือนกับ จะทำมากขึ้น จะก่อเกิดสิ่งใหม่ๆ มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น นะคะ และล้วนแต่ว่าเป็นสิ่งดีทั้งนั้นเลยนะคะ ในเรื่องของการเงินก็จะมั่นคง ครอบครัวก็จะมั่นคง สามัคคีกันมากขึ้นนั่นเองนะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะ ว่าไพ่โรแมนแองเจิลกำลังจะบอกอะไรกับคุณนะคะ ชาวราศีพฤษภนะ New Love นะคะ ในบางเคสในบางกรณีอาจจะ มีการ ปรับตัวปรับปรุงแก้ไขจากสิ่งเก่ากลายเป็นสิ่งใหม่ รักครั้งเก่าอาจจะเป็นรักครั้งใหม่ หรืออาจจะพบเจอรักครั้งใหม่เลยก็เป็นได้ในตรงนี้นั่นเองนะ จากครอบครัวที่ไม่ค่อยอบอุ่น ปรับเปลี่ยนเปลี่ยนใหม่ เปลี่ยนแปลง เป็นครอบครัวที่อบอุ่นได้นั่นเองนะ ในบางครอบครัวนะคะ อยู่กันสองคนไม่มีความสุข แต่พอเริ่มรู้ว่ามีบุตรหรือมีน้องในตรงนี้นะคะ ก็จะเริ่มใส่ใจกันมากขึ้น เพียงพอต้องการรอคอยวันเวลาที่ บุตรหรือน้องออกนั่นเองนะคะ ฮันนีมูนมีโอกาสได้ไปเที่ยวกันได้พักผ่อนรีแลกซ์กันมากยิ่งขึ้นนะคะ Heart to Heart Conversation ไว้ใจกันเปิดใจคุยกันมีอะไรบอกกันนะคะ อย่าเก็บเอาไว้ อย่าเก็บเงียบนะคะ ปรึกษากันนะ ทุกสิ่งทุกอย่างจะดีขึ้น จะมีส่วนร่วม จะมีความสามัคคี จะมีความที่แบบต้องการอยากทำอะไรร่วมกันมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ ในช่วงนี้เนาะเพียงแค่ให้คุณนั้นเปิดใจยอมรับ กล้าที่จะพูด กล้าที่จะคุย กล้าที่จะปรึกษา กล้าที่จะเริ่มต้นนะคะ กล้าที่จะเผชิญกับความสุขที่กำลังจะเกิดขึ้นในตรงนี้นั่นเองนะ Nothing has gone wrong นะคะ คือไม่มีอะไรผิด ไม่มีอะไรถูก ไม่มีอะไรที่ จะสามารถมาโทษคุณหรือการันตีมาตัดสินอะไรคุณได้นะคะ meditation นะคะ ขอแค่ให้คุณนั้นอย่าไปกังวลนะว่าไม่ เพราะว่าในสิ่งเหล่านี้คือมัน ไม่สามารถที่จะบอกคุณได้ว่าไอ้การเริ่มต้นใหม่เนี่ยจะผิด หรือการเริ่มต้นใหม่จะถูกอะไรตรงนี้นะคะ คือขอแค่ให้คุณนั้น ตั้งมั่นและยึดมั่นอยู่กับตนเอง มั่นใจในตนเอง มั่นใจในสถานการณ์ มั่นใจในความสัมพันธ์ มั่นใจในตัวคุณและตัวเขาเท่านั้นพอนะคะ ไม่ต้องไปฟังเสียงคนอื่น ไม่ต้องไป สนใจใครนั่นเองนะคะ สนใจแค่ว่าเรามีเรานะคะ เรามีกันและกันเท่านั้นพอนะ อาจจะมีบางช่วงที่มืดไปนะคะ ไฟพี่หมอดับนะ ในตรงนี้นะคะ ขออภัยด้วยนะ ไม่ได้เกิดอะไรเกิดขึ้นนะ แค่ไฟดับเฉยๆนะคะ โอเคนะคะ ก็คืออย่าไปกังวลนะคะ อย่าไประแวงว่าเราทำถูกไหม ทำผิดหรือเปล่า หรือมันจะดีไหมอะไรเงี้ย ไม่ต้องไปกังวลตรงนั้นนะคะ จงมั่นใจเท่านั้นเองนะคะ จงมั่นใจและจงเชื่อมั่น และเดินหน้าความสัมพันธ์ต่อไป ถ้าหากเรารู้สึกว่าดี โอเคไปต่อนะคะ แต่ถ้ารู้สึกว่าไม่ดีให้เดินออกมา ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่ตัวคุณเลยนะคะ จงเชื่อมั่น และมั่นใจนะคะ อย่าไปลังเลนะ เพราะว่าเรามองเห็นถึงความที่แบบ คุณอาจจะมีความเซนซิทีฟ มีความแบบคิดเยอะคิดมาก มีความเจ้าอารมณ์ มีความวุ่นวาย มีความกังวลสงสัย อะไรตรงเนี้ยนะคะ ก็คือขอแค่คุณนั้นตั้งมั่น มีสมาธิเท่านั้นเองนะคะ มีสมาธิในการที่จะตัดสินใจหรือการเดินหน้า การทำอะไรในบางสิ่งบางอย่างในการกระทำของคุณในความสัมพันธ์ของคุณ หรือในตัวตนของคุณในตรงนี้นะคะ ขอแค่ให้คุณนั้นจงมีสมาธิ กับสิ่งที่คุณนั้นกำลังจะเผชิญในตรงนี้ และเดินหน้าไปในทิศทางที่ดีและมีความสุข นั่นเองเนาะ ถึงแม้ว่าจะมีความรู้สึกที่เหมือนกับว่า เอ๊ะ ทำถูกแล้วไหม หรือยังไง จะเป็นยังไงต่อไป หรือไปกังวลในอนาคตก่อนในตรงนี้ อย่าเพิ่งไปกังวลตรงนั้น กังวลแค่วันนี้ นะคะ กังวลแค่วันนี้ ตอนนี้ และรู้สึกในตอนนี้ แค่เวลานี้ เท่านั้นพอ วันข้างหน้าจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราค่อยไปพบเจอกันใหม่ ในวันที่พระอาทิตย์ส่องแสงในวันรุ่งขึ้นอีกครั้งหนึ่งนั่นเองเนาะ เพราะว่าในวันนี้ ถึงเวลาแล้วที่เรานั้นจะต้องรู้สึกให้ได้ว่า วันนี้นะ ช่วงเวลานี้นะ ฟ้าจะตกแล้วนะ อาทิตย์จะลับไปแล้วนะ ฟ้าจะมืดแล้วนะ เราจะต้องยอมรับให้ได้นะ ว่าเรานั้นจะ ต้องอยู่ในท่ามกลางความมืดนะ เราจะไม่มีแสงอาทิตย์แล้วนะ เราต้องยอมรับในตรงนั้น เราจะมีแค่แสงดาวกับแสงจันทร์เท่านั้น ถ้าเรานั้นต้องการที่อยากจะให้แสงอาทิตย์เกิดขึ้น มันเป็นไปไม่ได้นะ เราจะต้องยอมรับว่าแสงจันทร์ไม่สามารถสู้แสงอาทิตย์ได้ เราต้องยอมรับความจริงในตรงนั้น และเราจงมีความสุขกับ แสงจันทร์และแสงดาว ในตรงนั้นให้ได้นะคะ และเราก็รอวันเวลาที่ จะได้พบเจอกับแสงอาทิตย์ใหม่อีกครั้ง นั่นเองเนาะ พอจะรู้ความหมายใช่ไหม ในสิ่งนี้เนาะ เพราะว่าไม่มีใครหรอกที่จะชอบ ความมืด ไม่มีใครหรอกที่จะชอบ สิ่งที่มองไม่เห็น ไม่มีใครหรอกที่จะชอบในท่ามกลางความมืดนานๆ อาจจะเจอได้สักพักหนึ่งระยะหนึ่งได้ แต่ถ้าจะให้ชั่วกาลหรือนานเลยในตรงนี้ไม่ได้ ไม่มีใครยอมรับได้นะคะ มีแต่คนคาดหวังแสงอาทิตย์และแสงสว่าง และช่วงวันเวลา ที่มีแสงส่องนำทางนานๆนั่นเอง เพราะทุกคนจะมีความสุขอยู่กับแสงอาทิตย์ มากกว่าที่จะอยู่ใต้แสงจันทร์ นะคะ ถึงแม้ว่าจะ มีโมเมนต์ใต้แสงจันทร์ก็ได้แค่ชั่วครู่ชั่วยาม นะคะไม่สามารถที่จะอยู่ได้ตลอด หรืออยู่ได้นานๆนั่นเองเนาะ ประมาณนั้นนะคะเพราะฉะนั้นแล้วในตรงนี้จงยอมรับความจริงว่าในตอนนี้เราอยู่ใน จุดใด สถานการณ์ใด รูปแบบใด ถ้าหากมืดแล้วเราสมควรทำยังไง ควรนอนใช่ไหม เราต้องยอมรับแล้วนะว่าเวลานี้คือเป็นเวลานอนจะฝืนไม่ได้แล้วนะคะถ้าฝืนต่อไปคุณคงจะทรมานกับความง่วงความสัมพันธ์ด้วยเช่นกันนะ โอเคถ้าความสัมพันธ์ไปต่อไม่ได้จำเป็นต้องหยุดเราต้องหยุดฝืนไม่ได้ฝืนและทรมานฝืนและเจ็บอย่าไปฝืนนะคะเช่นเดียวกันเนาะโอเคนะคะถ้าใครชอบนะคะ ใครชอบคลิปนี้นะคะกดไลค์กด Subscribe กดติดตาม และเป็นกำลังใจให้กันและกันอย่างนี้ตลอดไป สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ